สำหรับบารมีขั้นต่อไปที่ พระโพธิสัตว์จะบำเพ็ญนั้นคือปัญญาบารมี บารมีข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมี
ข้อที่สอง
ศีลบารมี
ข้อที่สาม
เนกขัมมะบารมี
ข้อที่สี่
ปัญญาบารมี
จากปัญญาบารมีนี้ก็เป็นข้อที่สี่นะจ๊ะ ปัญญาบารมีคือความรอบรู้ความหยั่งรู้เหตุผล ความเข้าใจสภาวะของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง ซึ่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะมุ่งแสวงหาความรู้เหล่านั้นเพื่อมากำจัดกิเลสอาสวะ ให้สิ้นไปจากใจนั่นเอง ดังนั้นปัญญาบารมีจึงถือเป็นบารมีที่มีความสำคัญมากๆบารมีหนึ่งเลยทีเดียว นี่จะกว่าจะสร้างกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สักพระองค์หนึ่งต้องสร้างบารมี30 ทัศนี่นะจ๊ะ10 ทัศนี่3 ระดับ นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่อยู่ๆเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพรึบขึ้นมาเลยไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องสั่งสม ความบริสุทธิ์ดีงาม ในหลายๆรูปแบบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบ ที่จะทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนธรรมะแห่งปัญญาบารมีนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น3ระดับด้วยกัน นั่นก็คือ สุตตมยปัญญา หมายถึงความรู้อันเกิดจากการได้ยิน ได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาความรู้ต่างๆ จากสำนักเรียนของอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง หรือจากบุคคลรอบข้าง ซึ่งความรู้ในระดับนี้ถือเป็นเพียงความรู้ระดับต้นๆเท่านั้น การอ่านการฟังการซักการถามอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ เพราะเป็นความรู้ที่ทรงจำต่อๆกันมา ซึ่งอาจจะมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปบ้าง พอจำแล้วก็บอกกันต่อๆกันมา ดังนั้นจึงต้องมีปัญญาที่ สูงไปกว่านั้นขึ้นมารองรับ นั่นคือปัญญาระดับที่สอง เรียกว่าจินตมยปัญญา นี่นะ จินตมยปัญญาหมายถึงความรู้เกิดจากการ พินิจพิจารณาไตร่ตรองทดลองด้วยตนเอง เป็นความรู้ที่สำเร็จจากการคิด ซึ่งถือเป็นความรู้ระดับกลาง เหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายอย่างนั้นแหละ ความรู้ที่จะเกิดจากการนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ไตร่ตรองแล้วก็มาทดลองทำดู ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความรู้ของชาวโลกทั้งหลาย จะสูงสุดก็เพียงแค่จินตมยปัญญานี้เท่านั้น แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ฟ้าที่กว้างใหญ่กว่า หรือพูดเป็นภาษาบ้านๆเลยคือ นี่ในสิ่งที่ใช่ กลับมีสิ่งที่ใช่กว่า นี่นะ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่จะมีปัญญาหรือความรู้ที่เหนือกว่าจินตมยปัญญา นั่นคือภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็น แจ้งเป็นภาพขึ้นมานะจ๊ะ หมายถึงความรู้แจ้งที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งถือเป็นความรู้อันบริสุทธิ์ คือจิตจะต้องอยู่ ในจุดที่ปลอดความคิด บริสุทธิ์มากๆแล้วก็ ปลอดความคิด แล้วก็ การเห็น แสงสว่างการเห็นยังเกิด ที่จะทำให้พระโพธิสัตว์สามารถค้นพบหนทางที่จะนำตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารไปสู่ฝั่งพระนิพพานได้ในที่สุด ไม่ใช่ไป คิดพิจารณาไตร่ตรองแล้วบรรลุ ไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องพ้นจากจุดนั้นไป เลยไปอีก ไปถึงระดับการเห็นแจ้งเนี่ยนะจ๊ะ ดังนั้นภาวนามยปัญญานี้จึงถือเป็น ความรู้ระดับสูงสุด หากใครมีปัญญาระดับนี้บุคคลผู้นั้นจะต้องมีจิตที่ใสสว่างและบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก เพราะใจที่ใสสว่างจะนำมา ซึ่งความรู้หรือดวงปัญญาอันบริสุทธิ์ตามทันไหมจ๊ะ ยิ่งความสว่างของใจไปถึงไหน คือแสงสว่างภายในไปถึงไหนเนี่ยจ๊ะ ความรู้ก็จะไปถึงนั่น เพราะเห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น และเมื่อความสว่างใจมากเข้ามากเข้า จนกระทั่งความสว่างนั้นเป็นความสว่างที่ สว่างอย่างไม่มีประมาณ คือสว่างกว่าดวงอาทิตย์เที่ยงวัน หลาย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 ดวง มารวมกันนะจ๊ะต้องสว่างกว่านั้น เหมือนเราเอาดวงอาทิตย์มาเรียงเต็มท้องฟ้ากัน บุคคลผู้นั้นก็จะมีดวงปัญญาที่แทงตลอดในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย จะในที่สุดสามารถค้นพบความรู้อันประเสริฐ ซึ่งจะเป็น keyword สำคัญที่จะนำไปสู่หนทางความดับทุกข์ได้ในที่สุดนั่นเอง ตามทันไหม นี่เนาะ เขาบังคับว่า ให้ครูผู้ใหญ่อ่าน เดี๋ยวต้องไปเช็งทั้งหน่อย ดังนั้นพระโพธิสัตว์ผู้มุ่งขจัดกิเลสอาสวะ ย่อม มีความมุ่งมั่นในการฝึกฝน เพิ่มพูนปัญญาบารมีอยู่เสมอ โดยการขวนขวายแสวงหาความรู้ต่างๆจากคนทุกชนชั้น จะนำความรู้ที่ได้จากคนเหล่านี้มาศึกษาเรียนรู้ต่อ แต่ที่กำจัดกิเลสอาสวะได้จริงๆต้องเกิดจากการเห็น นี่นะจ๊ะ อย่างพระสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องไปศึกษาความรู้จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็มาฝึกฝน จนมีประสบการณ์ภายในเมื่อใจหยุดนิ่ง อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็บรรลุได้ ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นด้วยพระองค์เอง โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ นี่ก็คือปัญญาบารมีนะจ๊ะ